สวัสดีครับวันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองนะครับอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับคึกคักเหมือนเดิมครับนาแผงน้องแมนพระบ้านๆเลยครับ ใครชอบพระบ้านนะครับติดต่อน้องแมนได้เลยครับนะไม่เคยซื้อพระที่ไหนนะครับนอกจากพระในบ้านอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ วัดกำแพงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแต่ไม่มีจานอักขระยันต์นะครับ ช่วงนี้นะครับนาฝนตกบ้างนะครับนาร้อนบ้างนะครับนาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เอฟ ซี
ดูเป็นรูปหล่อตบเลยถือว่าเพี้ยน
ได้แล้วมั้งยังหนูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ย่อยๆองค์
ย่อยๆนะ
ก็สมเด็จชัดๆมันจะดูรูปหล่อหรือว่านี่เพี้ยน
อะไรนะผู้ใหญ่
ประสาทกลับ
อะไรนะดูอะไรนะ
เนี่ยสมเด็จเนี่ย
เออเป็นไง
เนี่ยดูได้เนี่ยโซนเก้าดูง่าย
นี่บางพรมศูนย์เก้า
เออถ้าไม่ใช่แล้วไม่ใช่สมเด็จเอามาคืน
เอามาคืนได้นี่สมเด็จแน่นอนเออไม่ผิดแน่ไม่ผิดแน่เอ้าอันนี้อะไรเนี่ย
และไอ้คนเช็คมาด้วย เนี่ยผู้ไอ้ไอ้พอ ไอ้เนี่ยพวกกล้วย
หลวงพ่อกรวยกะลาแกะ
เวลาแกะ
โอ้โหไปเอาที่ไหนมาเนี่ย
เนี่ยยุคแรกๆเนี่ยตอนนี้ที่พ่อกลวยนั่งแกะกระดานแผ่นเดียวอ่ะ
อ๋อโอ้โหองค์เบ้อเร่อเลยดูดิครับเนี่ยองค์ใหญ่มากนะครับ
เนี่ยทรมานขนาดไหนว่าจะแกะได้อ่ะ
องค์ใหญ่มากนะครับนาใครชอบใจนะครับนาติดต่อผู้ใหญ่หมิงแห่งบ้านละจันได้นะครับนาที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนี่พอหนุ่มหนวดงามนะครับฝาก เอ่อฝากด้วยนะครับนา เอฟ ซี นะครับ และตรงนี้นะครับเป็นแผงของพี่สำราญนะครับ
โอ้ พวกคอเป็นเพื่อนเต็มเลยทำไง
นำพระเครื่องมาจำหน่ายนะครับ ฮะ
เต็มหมด
เพื่อนเต็มเลย <laughs> ดังจัดลบไม่ได้ ลบออกไม่ได้ด้วย
ไม่ได้หรอ
เพื่อนเต็มเลยแสดงว่าเราดังมากเลยนี่อีกหน่อยนะถ้าเราดังมากๆจะมีคนมาขอถ่ายหนังต้องขอให้ให้เขาถ่ายนะ
อืม
<laughs>
เฮ้ยเขาก็มีพระแท้น่ะเนี่ย
ฮะมีไหมเอามีดิโอ้โหแผงนี้สุดยอดแล้วพี่ยหมิงเนี่ย ยังไงลบยังไง
มีเก๊ปนนะ
เนี่ยเนี่ยคอมาโชคเลยเนี่ยดูดิเนี่ย
โอ้โห โอ้โหต้องยืนยันตลอดเลย
ไม่ได้รับเลย
นี่นี่ครับ นี่ครับดังหรือไม่ดังนะครับผู้ใหญ่หมิงเนี่ยดูดิครับเนี่ย
เนี่ย เนี่ยไม่ได้รับเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มีคนมาขอเป็นเพื่อนเยอะมากนะครับนะตอนนี้ดังแล้วนะครับนะฝากผลงานในช่องผมได้ด้วยนะครับนะโภชน์
ถ้ารับหมดทำไงอ่ะ
พิกุลทองนะครับ นี่โอ้โหเยอะมาก
ขอเป็นเพื่อนงั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขอเป็นเพื่อนทั้งหมดเลย โอ้โห
ขอให้กดยืนยันมาอย่างเดียว
ยืนยันอย่างเดียวเลยแสดงว่าดังแล้วเนี่ยอย่าลืมกันนะถ้าดังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลิ้งกลิ้งมาที่สามคนสี่คนก็ไม่ได้รับมันเต็มแล้วอ่ะ
<laughs> เป็นไงเป็นไงพี่ดานเนี่ยดังแล้วดังแล้ว วันหลังใครมาขอถ่ายรูปต้องนะ น้ำต้องมีนะ นะครับนะคึกคักทุกวันนะครับนะสวัสดีครับช่างตีครับสวัสดีครับ ครับ
สาวๆโทนู้นเขาเรียก
อ่าครับเขาว่าไงครับเขาว่าไงเขาว่าไง
กลับร้านด้วย
กลับร้านด้วยเหรออ๋อถ้าเราไม่กลับล่ะ <laughs> อ๋อต้องเที่ยวฝังเขานะ เออ เฮ้ยอะไรวะขึ้นลง <laughs> นี่ครับนะแผงพระก็ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับเราขยายโอกาสนะครับนะมีช่องรถเข้าตรงนู้นด้วยนะครับ นะช่องรถเข้าได้นะครับนะห้องน้ำก็ฟรีนะครับห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำคนพิการนะครับมีทั้งหมดนะครับร้านค้านะครับร้านอาหารมีมากมายนะครับ แล้วนี่นะครับนาฝากดาราของผมด้วยนะครับนะในช่องผมนะครับนาจันชวนนะครับเนี่ยสุดหล่อเลยครับนะพ่อใจดีเดี๋ยวปีหน้านะจะให้เป็นพ่อตัวอย่างนะ <laughs> หัวล้อหัวล้อหัวล้อ อ้าวพี่แว่นมาแล้วสวัสดีครับพี่แว่นครับนาฬิกาสวัสดีครับ
ไม่ได้มา
ฮะ
ยังร้อนอยู่เลย
ยังร้อนอยู่เลยนะ
ร้อนอยู่เลยเมื่อกี้
ครับยังร้อนยังร้อน
พระร้อนหรือคนร้อน
เปล่าคนเพิ่งมาออกเพิ่งทุบหินมา
อ๋อ
เจอเจอปั๊บเขาโบกโบก
บอก
โบกให้ซื้อไอ้นี่เลย
ซื้อเมื่อกี้เลย
แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้มาเลย
โอ้โห
ผ่านผ่านบ่อนไก่มาสังเวียนไก่ชนมาโบกให้ซื้อเลยวันนี้
โอ้โห บอกให้ซื้อเลยนาฬิกานี่ใครสนใจนะครับนาฬิกาติดต่อพี่แว่นได้นะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทรนะครับ
ไม่ได้ซ่อมเลยเขาซื้อมาสามพันกว่า
เขาใช้อยู่
เฮ้ยไซโก้พี่เหรอเนี่ย
ไซโก้ automatic ด้วย
โอ้โห automatic ด้วย
Automatic
ออโต้ด้วยเป็นไงสวยไหม
วัวเนื้อดี
สวยๆเลย
ไม่เป็น
ผมจะอัปเดตนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับให้ทุกท่านได้รับชมตลอดนะครับนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ